สวัสดีค่ะ พบกับช่องจันทร์ทิพย์ธิดาพยากรณ์นะคะ วันนี้อาจารย์จันนะคะ ก็จะมาพูดถึง ราศีมีนนะคะ ซึ่งเป็นราศีสุดท้ายนะคะ ราศีมีนหรือหรือว่าลักษณะของคนราศีมีนนะคะ ราศีมีนนะคะ ก็เป็นธาตุน้ำนะคะ แล้วก็มีดาวเจ้าเรือนนะคะ ก็ได้แก่ดาวพฤหัสหรือว่าเลขห้านะคะ เออถ้าเป็นศาสตร์ใหม่นะคะ จะถือว่าดาวเนปจูนนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนด้วยเช่นกันนะคะ เนปจูนนั้นนะก็คือดาวแห่งจิตใจนะคะ หรือเบื้องลึกของจิตใจนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นภพนะคะ ภพเรือนของวินาศของโลกนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรือนที่ไม่ค่อยดีนะคะ แปลว่าเรือนความรักนะคะ ลึกลับอย่างนี้นะคะ พังทลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรือนวินาศนะคะ แปลว่าเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดอย่างนี้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นรูปปลานะคะ สองตัวนะคะ ว่ายวนไปวนมาอย่างนั้นนะคะ เอ่อ ทีนี้นะคะ ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนนะคะ เป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะคะ ในตอนเด็กนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่ช่างเพ้อฝันนะคะ ชอบนิทาน ชอบอะไรที่เป็น เอ่อ อารมณ์เพ้อเจ้อฝันกลางวันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เด็กนะคะ ก็จะมีจินตนาการนะคะ สูงนะคะ ประมาณอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทุกข์ร้อนอะไรนะคะ นิสัยนะคะ เป็นคนที่ไม่มีความกระตือรือร้นเลยนะคะ ความทะเยอทะยานก็ไม่มีนะคะ ไม่ชอบต่อสู้ ไม่ชอบแข่งแย่งอะไรกับใครทั้งสิ้นนะคะ ไม่ชอบความเป็นผู้นำนะคะ ก็คือชอบอยู่แบบปลาเฉื่อยแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่จิตใจโลเลนะคะ ไม่แน่นอนนะคะ ไม่ชัดเจนต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ เบื่อง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ ก็เหมือนกับว่าจิตใจอ่อนไหวมากๆนะคะ แล้วก็ร้องไห้เก่งนะคะ ดราม่าถึงขั้นแบบว่าถ้าเกิด เออจะเป็นคนที่จิตใจ โลเลด้วยอ่อนไหวด้วยนะคะ คือมีอะไรกระทบกระเทือนจิตใจเล็กน้อยนะคะ ราศีอื่นนะคะจะเข้มแข็งนะคะ แต่ถ้าราศีนี้คืออ่อนไหวที่สุดนะคะ ก็คือสามารถน้ำตาแตกออกมาได้เลย ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ก็จะร้องไห้เก่งมากนะคะ มีอารมณ์ซับซ้อนสูงมากๆประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้อดีนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงนะคะ อ่านใจคนเก่งมากนะคะ เป็นที่ปรึกษา ทำงานในด้านที่ปรึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาให้ความรู้หรือว่า เอ่อ พูด ให้คนอื่นนะคะ เอ่อ มีการแก้ไขชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นที่ปรึกษาในด้าน เอ่อ ช่วยเหลือนะคะ ในทางสังคมอย่างนี้นะคะ ได้นะคะ เออเป็นราศีนะคะที่มีนักบวชนะคะมากที่สุดก็คือว่า เอ่อราศีนี้นะคะจะราศีมีนนะคะก็จะเป็นนักบวชกันเยอะนะคะแล้วก็เข้าถึงธรรมปรัชญาของชีวิตนะคะชอบ ศาสตร์เกี่ยวกับการหลุดพ้นนะคะประมาณนั้นชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เอ่อหลุดพ้นออกมานะคะก็คือเป็น เรื่องของการบวชนั่นเองนะคะ ลักษณะนิสัยนะคะก็ไม่ค่อยชอบสังคมเท่าไหร่นะคะ เออชอบเก็บตัวอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ชอบอะไรที่แบบว่าลึกลับสิ่งลึกลับนะคะเรื่องเกี่ยวกับผีนะคะทำอะไรเงียบๆคนเดียวก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าบางครั้งก็ดูเฉยๆช้าๆนะคะเรื่อยๆเฉยๆอย่างนี้นะคะแบบทำอะไรช้าๆประมาณนั้นนะคะธาตุน้ำเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตาม คือเข้ากับคนได้นะคะทุกสังคมไม่ว่าจะเป็นเอ่อคนทุกระดับนี้ละกันค่ะตั้งแต่ นางพญายันเอ่อขอทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเข้าใจเขาไปทุกเรื่องอย่างนี้นะคะก็ให้ให้ความแบบว่าความรู้นะคะในการปรับตัวได้ดีให้กำลังใจนะคะเป็นราศีมีนนะคะเป็นคนที่ให้กำลังใจคนเก่งมากที่สุดนะคะ ก็คือว่าก็จะดีในเรื่องนี้นะคะ ราศีมีนนะคะก็จะเป็นคนที่อดทนนะคะกับปัญหาได้ดีนะคะก็ใน เอ่อในชีวิตครั้งครั้งหนึ่งนะคะก็อาจจะเกิดเรื่องที่แบบว่าคนอื่นทนไม่ได้นะคะหรือตกต่ำในชีวิตมากที่สุดนะคะแต่ว่าราศีมีนนี่ก็จะทนได้นะคะก็คือว่า มองว่าเดี๋ยวมันจะต้องผ่านไปได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ถ้ามีปัญหาเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะก็จะ เออไม่ได้ว่าจะเดือดร้อนอะไรนะคะก็คือว่าอ่าโอเคปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะเขาจะแก้ปัญหานะคะด้วยความใจเย็นนะคะ ก็แก้ปัญหานะคะแต่ว่าแก้ปัญหาด้วยความใจเย็นอย่างนี้นะคะเป็นคนที่ฉลาดนะคะมีสติปัญญาดีนะคะแล้วก็ เป็นคนที่มองธรรมะนะคะ เป็นสิ่งที่เอามาดำเนินชีวิตนะคะมีจิตใจที่เป็นศีลธรรมนะคะ จริงๆแล้วก็จะเป็นคนอย่างนั้นนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ เอ่ออารมณ์อ่อนไหวนะคะถ้าเกิดว่า เอ่อมีเพื่อนไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะไปในทางด้านมืดก็ได้นะคะเพราะปาวนไปวนมานะคะก็คือว่าถ้าเพื่อนนำไปในทางไม่ดีอย่างเงี้ยชีวิตก็อาจจะเป็น อืมเป็นแบบว่าเอ่อมิจฉาชีพอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าติดยางอมแงมขั้นงอหัวไม่ขึ้นหรือว่าเลิกไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะชีวิตก็จะไปในทางที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะนำพานะคะไปในทางที่ดีนะคะเป็นในด้านสายของการหลุดพ้นปรัชญาชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ เออเป็นคนสองอารมณ์นะคะราศีมีนนะคะก็คือว่า หนึ่งไม่ชอบอ่าความขัดแย้งนะคะแต่ว่าตัวเองพูดจาโวยวายเสียงดังอะไรอย่างนี้นะคะเป็นคนอะไรที่ ทำอะไรขัดกันประมาณนั้นนะคะคือมีอะไรที่แบบว่า มันไม่ได้เข้ากันเลยอย่างเงี้ยนะคะคือไม่ชอบนะคะแต่ทำในสิ่งนั้นอย่างนี้นะคะเป็นต้น เอ่อเรื่องลักษณะนะคะ คนราศีมีนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะดูเรียบร้อยนะคะ ดูเฉยๆไม่ค่อยอะไรกับใครนะคะ รักสะอาดนะคะ เป็น ผู้ชายที่มีมีอุดมคติมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้แก่สาวๆได้ นะคะ แล้วก็ทางผู้หญิงผู้ชายนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่ต้องทำบุญเยอะๆนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสจะได้มา ส่งผลนะคะที่ดวงชะตานะคะ ก็คือว่าสามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้นะคะ จากร้ายเป็นดีอย่างนี้นะคะ เอ่อผู้ชายนะคะก็จะเป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นด้วยนะคะ ในบางเรื่องนะคะบางทีก็บ่นจนรำคาญก็มีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีดาวในเรื่องของจิตใจนะคะ ก็เป็นคนเซนซิทีฟมากนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็เซนซิทีฟในเรื่อง กับทุกเรื่องเลยก็แล้วกันนะคะ ยิ่งเรื่องความรักเนี่ยก็ค่อนข้างจะเซนซิทีฟหนักมากนะคะ ก็ เอ่อ เอาใจใส่คู่รักนะคะ ก็ดีนะคะ ในราศีนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วยก็เช่นกันนะคะ จะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ ให้กับใครรู้นะคะ ถ้าไม่สนิทมากเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ค่อยบอกอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็จะมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ ประมาณอย่างนั้นนะคะ เป็นคนสองอารมณ์อย่างที่บอกนะคะ มีบางทีก็มีอารมณ์ทุกข์นะคะ เก็บไว้เงียบๆไม่ค่อยบอกใครนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดอะไรเยอะนะคะ ก็แต่ว่าก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ ก็คิดอะไรในแง่บวกไว้ก่อนอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของความรักนะคะ ก็ ก็ค่อนข้างที่จะจะต้องสำคัญมากนะคะ คือคนราศีมีนเนี่ยนะคะ จะต้องได้คู่ครองดีเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นการผลักดันนะคะปาเฉื่อยนะคะ ให้ให้รู้สึกว่ารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกอยากทำนะคะ จะต้องพูดให้เขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจนะคะ ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะคะ ว่าคุณต้องทำได้คุณต้องทำสำเร็จ คุณต้องเดินหน้าต่อนะคะ แบบนี้นะคะกำลังใจราศีมีนเท่านั้นนะคะ ถึงจะ ทำให้เป็นแรงผลักดันนะคะ ให้ราศีมีนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าราศีมีนเนี่ยอยู่กับเอ่อ คู่ครองนะคะ หรือคนรอบด้านเนี่ยที่เออเอาแต่ทับถมนะคะ เขาก็จะแย่ลงนะคะ คือเขาก็จะยิ่งไม่ทำอะไรเลย นะคะ ก็จะเป็นคนแบบไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ก็คือไม่สนโลกเลยนะคะ แบบว่าแย่ที่สุดในชีวิตอาจจะไปติดยาหรืออะไรอย่างนี้นะคะทำเรื่องที่ เออไม่ดีเลยอย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือว่า จะเป็นด้วยความที่ลักษณะนิสัยเป็น เป็นคนที่แบบว่าเบื่อง่ายไม่ทะเยอทะยานเอางี้แล้วกันนะคะ ก็ คืออ่อยเอื่อยเฉื่อยแฉะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องอยู่กับ คนนะคะที่ต้อง เออเติมไฟเอางี้ดีกว่าเติมไฟเติมพลังนะคะ ให้แก่ราศีมีนนะคะ ถึงจะถึงราศีมีนนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเติมแล้วก็ก็จะอยู่แบบนั้นนะคะ เพราะว่า ไม่ชอบเป็นผู้นำไม่ชอบแข่งแย่งกับใคร นะคะ ก็ชีวิตก็จะอยู่แบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ คือก็คือมองโลกแบบเฉยๆไปนะคะ ไม่ได้สนใจไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องการรวยนะคะ เออต้องการความสุขแบบอย่างนี้นะคะ ก็สุขกว่านี้ก็ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอย่างนั้น นะคะ ทีนี้เนี่ยความร้อนของเอ่อใจร้อนของราศีมีนนะคะ ก็มีอยู่บ้างนะคะ เนื่องจากมันปากลับไปกลับมาอย่างที่บอกว่า เออไม่ชอบความขัดแย้งแต่เวลาทะเลาะกันเนี่ยก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ ก็ชอบไม่จริงๆไม่ได้ชอบว่าจะมีเรื่องหรือไม่ชอบเรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะ ไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเวลา เวลาคน ราศีมีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่เข้าใจนะคะก็ต้องเถียงไว้ก่อนนะคะ ทำไงก็ได้เถียงไว้นะคะ เพื่อ หรือว่าถามอะไรเงี้ยนะคะด้วยความจู้จี้มากนะคะจนรำคาญอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นเหตุให้ทะเลาะกันได้ นะคะ ประมาณอย่างนั้น เออก็ถ้าเกิดเป็นเอ่อเรื่องความร้ายลึกนะคะ ของราศีมีนนะคะ ก็มีความร้ายในเรื่องที่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะโกหกนะคะก็จะโกหกแบบเนียนมากนะคะ คือคิดว่าราศีอื่นเนี่ยคงจับไม่ได้เลย นะคะ ทั้งหลักฐานทั้งสีหน้านะคะ ทั้งการกระทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รับรองได้ว่า เออ คนนะคะไม่สามารถจับคนนี้ได้เลยนะคะ ราศีมีนเนี่ยก็จะเก่งมากในด้านนี้นะคะ ด้วยความที่มีจิตวิทยาสูงนะคะ ก็รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ อ่านใจคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะแบบว่าโกหกเนียนสุดๆ อือฮึแล้วก็ เอ่อข้อเสียอีกอันนึงนะคะ ก็คือเป็นคนที่จะชอบเก็บนะคำพูดนะคะ เอ่อของคนรอบด้านนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีเขาพูดไปไม่ใส่ใจแต่ราศีมีนนี่เก็บมาคิดจนเป็นบ้าได้นะคะ ก็คือแบบเครียดแต่ไอ้เรื่องเดิมๆนั่นอะไรเงี้ยก็พูดย้ำคิดย้ำทำเออในด้านจิตใจอะไรเงี้ยนะคะคือเขาอ่อนไหวมากนะคะบางทีเขาไม่ถูกใจกับคำพูดนี้นะคะเขาก็จะมาเอามาเก็บมาคิดจนเป็นบ้าเป็นบอยคนเดียวแบบนี้นะคะ ก็ เป็นข้อเสียนะคะของ ในเรื่องเอ่อ ในเรื่องของคนราศีมีนนะคะ ในเรื่องจิตใจนะคะ คือว่าถ้าคนที่จะคบด้วยเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะคะ ว่าเขาเป็นคนอ่อนไหวเซนซิทีฟสูงปรี๊ดอย่างนี้นะคะ ก็เลยจะต้องแบบว่าพยายามที่จะพูดดีตลอดเวลาพูดให้กำลังใจนะคะ พูดอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเป็นแรงผลักดันอย่างนี้นะคะ แรงบวกนะคะในชีวิตนะคะ เพื่อให้เขาก้าวต่อไปนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะเฉื่อยอยู่งั้น นะคะ ส่วนในด้านความรักนะคะก็ เออก็เป็นคนโรแมนติกมากนะคะ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว คือ เอ่อด้วยความที่เป็นคนจิตใจละเอียดอ่อนนะคะ เข้าใจคนนะคะที่อยู่รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือคนอยู่รอบด้านนะคะ เขาสามารถรู้ใจได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ เจ้าสิ่งนั้นนะคะ มาเอาใจคู่นะคะ ก็เลยทำให้ นะคะ คนที่ได้ราศีมีนนะคะเมื่อเป็นคู่เนี่ยจะมีความโชคดีในเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่า แฟนจะเข้าใจทุกเรื่องใส่ใจนะคะ ทุกรายละเอียดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เออ โชคดีในที่นี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะ ราศีมีนเนี่ยนะคะเพราะว่าหนึ่ง มีคุณธรรมในจิตใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบาปนะคะ อาจจะคิดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วทำไม่ได้ อย่างเช่นจะนอกใจหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แต่คิดอะค่ะ เอาตรงๆคือไม่ทำนะคะ เพราะว่ามีคุณธรรมนะคะ ดาวห้านะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ก็คือมีศีลธรรมนะคะ รู้อยู่แล้วว่าทำไปแล้วเนี่ยนะคะ คนรักจะเสียใจนะคะ ด้วยความที่ตัวเองก็มีจิตใจที่ละอ่อน เอียดละเอียดอ่อนนะคะ ก็เลยไม่กล้าทำเอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกันนะคะ ก็คือความเจ้าชู้เนี่ยก็คือไม่ค่อยจะมีนะคะ หรือไม่มีเลย นะคะ ประมาณนั้นนะคะ อาจจะได้แค่คิดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำ เออประมาณนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของเซ็กนะคะก็ ดีมากนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ ราศีมีนใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างนี้นะคะ ก็คือหนึ่งตามใจคู่นะคะ ชู้ต้องการแบบไหน อะไรที่รู้สึกดีรู้สึกเลิศนะคะ ราศีมีนเนี่ยจัดเต็มให้เลยนะคะ จนกว่าว่าคู่จะประทับใจนะคะ ต้องบอก โอ้ my god อะไรเงี้ยที่รักอย่างนี้ นะคะ จะประทับใจมากนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ ก็คือเออเซนซิทีฟนะคะ รู้หลักรู้ว่าเออต้องทำยังไงนะ คู่ครองถึงจะชอบใจนะคะ ราศีมีนก็จะปฏิบัติเต็มที่ไปเลยนะคะ แล้วเขาก็ เออจะปรับระดับเซ็กนะคะ ตามที่คู่ครองต้องการเลยนะคะ ต้องการแบบไหน ได้หมดนะคะ อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็น เอ่อคุณภาพเซ็กที่ดีเยี่ยมราศีหนึ่งเลยนะคะ อ่าค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับราศีมีนนะคะ อย่าลืมดูดาวอื่นด้วยนะคะ ถ้าจะพิจารณาประกอบดวงนะคะ นะคะ ก็คงจะจบราศีมีนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าถูกใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้อาจารย์จันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้อาจารย์ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ